คือดีเธอพี่เห็นไหมเนี่ยนะหันไหม เรียกตัวว่า บ้านเมืองเขาเหี้ยออกนกพงศกรนำยางเลี้ยงออกเลย พี่ดีๆพี่ดีๆแม่ โอ้ยอย่าพี่ตั้มเลยกุยหำจะพอง โอ้ย โอ้ยพี่สูงๆเนี่ย อันที่แม่เราฝากถามพันทวีนี่มันมีพัดลมให้แขกที่ว่าสันมา พันหัวต้องเปิดปีแรกเจ้ากระเบื้องหน้าพนักงานข่อยแต่ละคนไม่ดื้อมันหรอกเนี่ย เจ้าสิมาถามหาพัดลมจังไหน แม่อีตัวลูกติ อุ้ยเราเบิ้งแม่เนี่ยเอามาทีวีขึ้น ครับ โอ้ยเฮียถิ่มเบิ้ลเหรอเบิ้ลไม่ของเพราะเพื่อนน่ะนะ ก็สนใจซื้ออะไรไม่ให้ผัวติ นี่เขาขายอะไรจังว่า นี่อย่างแน่นี่ว่าหันก็ได้สปริงเกอร์ ไม่ใช่เป็นดีแล้วมูอายก็ได้ขอบคุณครับป้า รวยๆเด้ออายเด้อ300พะนะ ป้า ตั้งแต่เรียนมามีอายเราเป็นตัวอย่างให้พี่น้องเช่า บ้านสามหมอกระได เอามาสีลงเราได้มีผู้เสียหายอีก ครับ โอ้แม่ว่าจะลงจริงกูจะมันขึ้นข้างนอกเจ้ากระได ที่หลอกไฟฟ้าขายบ่ นี่บอพัทวีไหมครับหลอกไฟฟ้านี่บอ ผมเสียวดึงเอาแล้วลงสิ มาวี่ให้ลูกว่าบาบแล้วเบื้องหน้าจะของเฮียเต็มอยู่ ครับ ขอบคุณครับอันนี้เอามาอย่างไร เอามาเอาคาสโน่ครับ ปุ๋ยเคมี ทองเขียว สปอสอบสีเขียวเหรอเนาะ ครับ ครับผมเข่างามเถอะนี่ปุ๋ยอันนี้ เข่างาม ปลูกหยังกะงามผมบอกเลย นี่ว่าไอ้ แต่ว่าจะสีงามโดนบ่โดนผมก็บ่รู้ ว่าสีงามโดนว่าอาจสีงามจะตอนหยอดไม่ก็ได้เนาะแม่เนาะ ผู้จัดการใช่ไหมครับเชิญเลยครับผู้จัดการอันนี้ปุ๋ย เคมีทองเขียวนี่ปลูกข้าวงามโดนไหมครับ ผมก็ค่อยมั่นใจไปไหน อยากให้ผู้จัดการมาซอยสั่งก็มั่นใจให้ทั้งห้อยเลยนะครับ โอ้ยจะมาหากินไงเถอะเนาะ นี่เพราะธรรมดาด้วยนี่ผมบอกเลย ตอนปลูกไม่ไหมนี่ผมมาโฆษณาให้ไปเดี๋ยวพี่เซนเตอร์ เป็นแต่คือบอกว่าผู้จัดการครับ คือยื่นมาครับ โอ้สุดยอดมากครับผมมื้อนี้เปิดห้างมื้อแรกนะครับหมู่บ้านนี้รู้สึกว่ามีคอนเสิร์ตให้พี่น้องได้ชมกันด้วยกันคือกันไหมบ้างครับมันคือกันเหรอ เดี๋ยวเด้อไอไอ้พอขาเอาเงินกันลูก ขอเสียงคนอย่าพอน้องอายนะครับ เออ ตกมาปีนี้ได้ลูกแล้วครับนกพงศกร ว่าท่านได้มีเมียตะวันลูกโดกโดก ตะวันโดยเฉพาะอาอายนี่นะครับ ลูกสาวที่ มึนมึนพี่น้องเลย ปัตตะหอดหลังห่างเพนแลนตำนาตำหลังว่าเป็นลิงเสมีย มื่อนี้เพิ่นสิมาแลนเล่นที่มาหยอกพี่น้องโหนตามสายไฟพี่น้องเบิ้งพี่น้องเศร้าสามหอ ก็เป็นยัง